รื่องเหยียบคันเร่งด้วยดิ เข้าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามเกียร์สี่ไฟแดงจอด โมโหลงจากรถเปิดประตู
เปิดด้วยเหรอ ลืม
อ้าวประตูยังไม่ได้ปิด
โอ้โห
ยังใช้ไม่ได้
ใช้ได้หรือเปล่า
ใช้ไม่ได้ครับ
อย่างนี้ยังไม่ได้อีก
โอ้ยดาราแบบนี้โอ้โหเล่นหนังของผมไม่ได้ครับ
ผมมีดารามา
เรียกมาเลย
อ๋อปีที่แล้วได้รับตุ๊กตาผีนะฮะ
เฮ้ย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  อันนี้มันต่อยมวยแล้ว ผมต้องการดาราไม่ใช่นักมวย
นี่แหละดาราที่ผมว่าแหละ
เออ
ก็แต่ต่อหล่อไว้ไปกันแหมพอรู้อัดวิดีโอตัดรองเท้าใหม่เลยด้วย
ทรงผม
ตัดทรงผมใหม่โอ้โหหุ่นก้านดีมากเหมือนบินบรรลือฤทธิ์
ครับ ตอนไหน
แบกศพ
ทำไมไม่มีดีทางอื่นมั่งวะในกูเนี่ย
แบกตัวงองงี้เลย
อุ้ยทรง
ลักษณะอย่างพี่หนุ่มนี่นะเป็นพระเอกไม่ได้ต้องเป็นดาวร้าย
ครับ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ลักษณะหุ่นให้ต้องดุบึกบึนด้วย เสียงต้องเหี้ยมเหี้ยม
เยี่ยมเยี่ยม
เสียงต้องมีอำนาจ
เฮ้
สายตาต้องดุตาดุตาดุหูจมูกคิ้วดุพร้อมๆกัน
ทางบ้านกูยังทำพร้อมกันไม่เป็นเลย ให้รวมคนเดียวตัว
เอาเสียงดุก็พอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
ขอน้ำข้าวหน่อยนะครับ
โอ้ดุยังไงล่ะครับ
เอาเสียงดาวร้ายแบบสมพลกงสุวรรณเฮ้ย
เฮ้ ยอย่าดีกว่าเดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อน
อย่าดีกว่า
ใช่ไหม
เหมือนใกล้เคียงมาก
ครับ
เดี๋ยวจะพูดตามผมเฮ้ย
เฮ้ย
ในเมอร์ลิคิงเนี่ย
เอาเนี่ย ไหนมาเล็กคิงเนี่ย
นักเลงมีเปล่า
เฮ้ยนักเลงเขาก็มาซื้อของได้เหมือนกันนะ
จะไปไหนเล่า
สู้ไหนล่ะ
ตู้ไว้นี่
เดี๋ยวหัวหูกูจะอยู่ครบหรือเปล่าล่ะ
เอาละ
เฮ้ย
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 ในเมอร์ลิคิงเนี่ย
ไหนมาเล็กคิงเนี่ย
นักเลงมีเปล่า
เบ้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 
ไปยืนหลบอยู่ข้างตู้เลยไป
เราใครกล้าเล่นน่ะ
ตัวใหญ่แล้วใจไม่ถึงดูไอ้ม้าน้ำดีกว่า
ไอ้ม้าน้ำดีกว่า
ไอ้นี่ตัวเล็กแต่ใจใหญ่
ตัวใหญ่นะเปล่าๆเลย
โอเค
ดู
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 ไม่ต้องดูถึงขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวจะยืมเงินกูอีก กูระแวงนะ ดูธรรมดา
เฮ้ย
เฮ้ย
ในเมอร์ลิคิงเนี่ย
ไหนเมอร์รี่คิงเนี่ย
นักเลงมีเปล่า
คุณนักเลงมีไหมครับ